Good time with you. Good time with you. Good time with you. ร้อนหนาวที่เจอ กี่เมฆฝนที่เจอ แค่ข้างๆมีเธอ เธอทำให้ระหว่างทางกลับดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้ ไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน
ก็ ก็ ผมรู้สึกว่าเรา ต่อสู้ด้วยกันมาเยอะมากๆเพื่อที่จะ เห็นภาพนี้ เรารู้สึกว่า ช่วงแรกๆต้องยอมรับตรงๆว่าแบบผมแบบ ช่วงที่ เราแบบหลงทางด้วยกันทั้งคู่ว่า เรา จะเป็น partner ด้วยกันจริงๆได้หรือเปล่า ก็ หลงทางมานานมากครับแล้วก็ สู้มาด้วยกันตลอด แล้วก็ รู้สึกว่า อาจจะขอพูด main stage ดีกว่าครับ จะได้เจอจะได้เห็นทุกคนนะชัดนะก็ จริงๆที่ผม รู้สึกว่า วันนี้มัน complete มากๆเพราะว่า พี่ผมจากที่แบบว่า ไม่ แบบ ไม่ดีนะ ก็ คือตั้งแต่ช่วงแรกที่ซ้อมเลยนะครับผมแบบ เป็นห่วงพี่เอสว่า เขาจะ โอเคไหมอะไรเงี้ยคือเขาเครียดมากๆนะครับเครียดทุกๆ process ในการซ้อมเลยตั้งแต่แรกจนถึงจบอะไรเงี้ย ซึ่งผมเห็นการพัฒนาการของเขามาตลอด แล้วก็ ภูมิใจมากๆที่ จากคนคนนึงที่แบบไม่เขินในการร้องการเต้นแต่ทุกวันนี้เขาทำได้ดีมากๆแล้วก็ รู้สึกว่า เขาเป็นคนเก่งคนหนึ่ง ที่ คือผมเห็นเขาเก่งตั้งแต่แรกแล้วแหละแล้วก็เราไม่รู้ว่าในด้านการร้องการเต้นเนี่ยเขาจะเก่งได้มากขนาดไหน แต่ทุกวันนี้มันพิสูจให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขาเก่งมากจริงๆ ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ รู้จัก PS มาเนี่ยคือเรา เคยมีปัญหากันบ้าง แต่ว่า ปัญหามันทำให้เราเติบโตมาถึงวันนี้แล้วก็ รู้สึกว่า มันมีคนรักพี่เต็มไปหมดเลย แล้วก็ผมก็รักพี่มากๆถึงแม้ว่าแบบว่าผมจะแบบ บ้องบ้องอะไรเงี้ยแต่ผมแคร์พี่มากแบบ ไม่ว่าพี่จะรู้สึกอะไรผมแบบ พยายาม อยู่กับพี่ตลอด ไม่อยากทิ้งไปไหนที่พูดว่า ไม่อยากเปลี่ยน partner แล้วก็คือเป็นเรื่องจริง เพราะคง ไม่มีใครมาแทนพี่ได้แล้ว
โอเค
จริงไหม
ก็จริง พูดต่อสิ ฟังอยู่
ก็ผมขอบคุณทุกคนมากๆที่มาวันนี้นะครับเพราะว่า ตั้งแต่ ขั้นตอนแรกในการเกิดแฟนคอนครั้งนี้ผม เครียดมากๆแบบ ไม่รู้ว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่าไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมแต่ว่า คือวันนี้ทุกคนมาเติมเต็มให้ภาพที่ผมอยากเห็นมาตั้งแต่แรกๆเนี่ย ให้ผมได้เห็น แล้วก็ ดีใจที่ ภาพที่ผมเห็นเนี่ย มีพีเอสอยู่ด้วย แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า ทางค่ายหรือว่าทางคุณพ่อคุณแม่ ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะสามารถทำอะไรอย่างนี้ ได้อีกอะไรเงี้ยกับ PS อะไรเงี้ยผมกลัวว่าผมจะทำไม่ได้ผมแบบกลัวว่า วันนี้เรามาทำแล้วแบบกลัวพลาด กลัวแบบเราก็นอยตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่า พอวันนี้ มัน success แล้ว แล้วได้อยู่ข้าง PS ด้วยแล้วก็ ไม่ว่านี้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าขอให้ทุกคน support พวกเราต่อไปนะครับสัญญาว่า ครั้งหน้าๆหรือต่อๆไปเนี่ยจะทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
ว่าจะไม่ร้องไห้แล้ว
ตกใจอยู่เหมือนกัน พี่ทีมงานอยู่นี่ทิชชู่ทิชชู่
จริงๆก็ไม่ได้อยากร้องแล้วแหละ เพราะว่า ทุกวันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรให้ร้องแต่อันเมื่อกี้มันร้องเพราะว่าอะไร มันเป็น happy tear ไง มันคือน้ำตาแห่งความดีใจ ก็ จริงๆอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ผมว่า คนส่วนใหญ่ในที่นี้รู้ว่า พวกเราเจออะไรมาบ้าง แล้ว the fact that we're standing here today just prove everything เพราะว่า ตอนที่เราอยู่กันแรกๆ ไม่เหมาะกันบ้าง อยู่กันชั่วคราวบ้าง แค่เรื่องเดียวบ้าง ผม มันเป็นความรู้สึกที่แบบมัน insecure มันทุกอย่างมันแบบรวมกัน แล้วผมแค่รู้สึกว่าชีวิตมันก็ไม่ได้เคยมีอะไรที่ง่ายเลยทำไมเราต้องแบบไม่ได้หยุดพยายามสักทีอะไรเงี้ย แต่พอมาวันหนึ่ง เรามี partner เรามี วิลเลียม คนที่แบบ คือผมบอกตรงนี้เลยว่าถ้าไม่ใช่น้องเนี่ย แล้วน้องไม่ได้เป็นแบบเนี้ย วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น แล้วทุกคนที่อยู่ที่เนี้ย ถ้าทุกคนไม่อยู่ที่นี่วันนี้อะ วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน เหมือนเรา ทุกคนผ่านบททดสอบอะไรมาก็แล้วแต่ สู้อะไรกันมาก็แล้วแต่เพื่อให้มีวันนี้ เพราะฉะนั้นอะ มันก็เลย emotional มากๆที่ มันมาถึงวันนี้สักที แล้วก็ ต้องขอบคุณ วิลเลียม partner คนสำคัญคนเดิม ที่ ไม่เคยปล่อยมือเลย เพราะว่า เราก็มีข้อเสีย เราก็มีข้อดีข้อเสียปะปนกันไป แต่มันก็จะมีไม่กี่คนที่มัน รับความเป็นเราได้ รู้ว่า อะไรดีอะไรไม่ดีแล้วพร้อมจะปรับไปด้วยกันนี่ ถ้าเรามีอีโก้ใส่กันอะ ทุกอย่างมันก็จะไม่ได้แบบลงเอยได้ด้วยดี แล้วผมแค่รู้สึกว่า มาจนถึงวันเนี้ยแบบซีรีส์ประสบความสำเร็จ เราเป็นคู่ official แล้ว เราไม่ต้องไปไหนแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่ต้อง มากลัวคนเห็นว่าเฮ้ยไปด้วยกันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นวันดีๆ ที่มีแล้วในทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support กันเสมอมา แล้วก็ อย่างคอนเสิร์ตอันเนี้ยที่บอกว่าเครียดอะเพราะว่า คือผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเนาะ ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะมาขึ้นคอนเสิร์ตจะมาแบบ ร้องมาเต้นมามีโชว์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันห่างไกลตัวมาก คือเราไม่คิดว่าเรา เก่งอะไรเลย นอกจากว่ายน้ำอะไรเงี้ย แล้วแบบพอมาวันนี้เหมือนมันได้รับโอกาสมันได้แบบมาได้มาอยู่กับคนที่มันแบบเก่งในด้านนี้มากๆมันก็เหมือนแบบโอกาสที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองได้ ออกจาก comfort zone ได้ลองทำอะไรใหม่ๆซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับทาง ค่าย GMMTV ขอบคุณ Bestie ทุกคนที่อยู่ที่นี่ขอบคุณทุกคนที่คอย support ที่ทำให้ พวกผมสองคนได้รับโอกาสนี้นะครับแล้วก็ คิดว่า หลังจากนี้มันก็จะดีแบบนี้แหละ ใช่ไหม
มันก็ใช่
อืม
ไม่เพราะว่า ก็เหมือนที่เคยพูดไปครับว่าเรามานั่งกินข้าวกันแล้วเราต้องหาเรื่องปัญหาแต่ละเรื่องมาคุยกันซึ่งตอนนี้มันไม่มีแล้ว มันทำให้เราโล่งรู้สึกว่า เราแค่มาคุยกันว่าวันนี้กินอะไร แค่นั้นเองไม่มีเรื่อง in detail เรื่องแบบว่าต้อง deep talk อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย วันนี้มันเลย มีความสุข มาก
ใช่
ๆมีความสุขไหม
มีสิ มันเป็นเหมือนวันที่เราแบบใช้คำว่า วาดฝันไว้แล้วกันเนาะว่า เราจะมีวันนี้ด้วยกันตั้งแต่วันที่เราเวิร์กช็อปซีรีส์ว่าถ้าเรา เล่นซีรีส์ด้วยกัน
อืม
แล้วซีรีส์เรามีคนดู แล้ว on air ไปแล้ว มีคนชอบ มันก็จะมาถึงวันนี้ ซึ่งวันนี้มันก็เป็นแบบนั้น ดีใจไหมล่ะ
ใช่ อ๋อไม่ผมแค่รู้สึกว่าเมื่อก่อน ตอนที่ซีรีส์เรา on อะผมกลัวว่าคนจะไม่ดู ทำไมต้องร้องไห้ ผมแค่รู้สึกว่า ซีรีส์เราจะมีคนดูไหมเราจะ มีคนเห็นว่าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า มันเหมือนแบบ ทำให้ผมได้ flashback ไปตอนนั้นว่าผมแบบ ผมก็ทุ่มเทกับซีรีส์เรื่อง Tempo มากๆอยากให้ มันเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนรู้จัก พวกผมอะไรเงี้ย แต่วันนี้ก็ มันเกิดขึ้นแล้วมีคนรัก เต็มไปหมดเลย อ่ะ
ให้มันไหลออกมาบ้างก็ได้ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้
ถ่ายรูปดีกว่า
เช็ดหน้าหน่อยไหมจะถ่ายรูปอะ หมายถึงตัวเองอะ <laughs> เช็ดหน้าหน่อยไหม
ถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคนถ่ายรูปดีกว่าครับ
ขำอะไรอะ
เห็นนะเมื่อกี้ขำตอนวิ่งอ่ะ ไม่เอานะไม่เอานะ